เพลงให้ลงมาอยู่
สวัสดีครับไปดูแม่ปอจัด blocking น้องๆนะ
เข้าใจไหมลูกใครที่ร้องเพลงให้ลงมาอยู่นี่หมดเลยเข้าใจไหมหนูทักหาแม่ด้วยนะคะ ใครที่ร้องเพลงคือ ทักมาอยู่นี่ลงมานี่นะคะ ใครรับอะไรก็ช่างเถอะต้องลงมาอยู่ข้างล่างเหมือนกัน อ่ะที่จะรบกวนเวลาไม่นานไปแต่งตัว เดี๋ยวจะเรียกแล้วนะเพราะว่าขึ้นก่อนนะต่อจากเมล่าไปลูกไปไปแต่งตัวค่ะขอบคุณค่ะไป
สวัสดีค่ะ อุ้ยมาไม่ทันเลยอ่ะ
ไปเลยค่ะไปเลยเจ๊รีบไปแต่งเลยเจ๊แต่งช้าๆนะ
บัดขึ้นหนาไม่ไม่หลายแท้ แม่เอาน้องพวกนี้ร้องพวกพวกเดียวก็ได้เนี่ย ไม่ต้องให้หมอลำขึ้นหรอกเนี่ย คนละเพลงก็ไม่ขู่กันแล้วเนี่ย
สกาย คนแรกชื่อน้องโอม
อีโมสารแหน่
นี่ไงน้องโอมน้องโอมกับน้องอาร์มอยู่ข้างกัน
สารแหน่มากเลยนะโม
ไปดูหน้าด้วยนะ
นู่นน่ะถามหาน้องเต้ยดีกว่านู่นน้องเต้ยนู่นน้องเต้ยเสื้อเหลืองนู่นน่ะ น้องเต้ยบุญน้องเต้ย
งานวันนี้มีเต้ยเพลงพอสอไหนใจก็รอด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ยังเต่า
น้องเองค่ะ
ปืดนักร้องอันลำเพิ่นโชว์อันหลายหลายนะบ่ต้องให้มาล้ำใหญ่ขึ้นดอก หลายแล้วอีหลี ให้เขาเตยพุละเพลงกับ หลายแล้ว สวัสดีครับ นักร้องไม่หลายโพดเตยพุละเพลงกับเบิดแล้วแหมบ่ต้องให้อันหมอลำขึ้นดอกเนาะ อีหลี พี่มีแอนขึ้นคิวแล้ว
เซเว่นจุมือไอ้เป่าสแตนบาย
เออ
มันเป็นอย่างได้โจทย์ยาก
ฮะ
ยากอีหลีบ่ได้เนาะบ่ได้เว้ายากคัก คิวกับบ่ซ้ำกัน
ไป ไปก็รูปมาเลย น้องเนเน่นะคะ โอ้คุณเบิ่งในคิดฮอดแต่อีนี่น่าสู
คือการให้
ลูกเมพรพีระดีเพชรลำเพลินนะ คือกันคัก เออว่ามันผู้เดียวกัน มันก็คือกันพิลึกพิลั่นโพด อันนี้ใครแต่งหน้าให้หนู
พี่ไปเออ
หลอกลวงเมคอัพใช่ไหม อันนี้ทรมานเกษาใช่ไหม
<laughs>
โอ้ยอุ๋งอิงกับพานล้านนี่ล่ะ
ร้านทรมาน
เออ
ปีศาจ
อุ๋งอิงกับพานล้านนี่ล้านนี่คือกัน ล้านซื้อล้านว่าเป็นว่าซื้อล้านเป็นตาย้านซื้อพี่น้อง แต่คนว่าเป็นตาย้านปานใด ยิ้มอยู่บ่เซา ไปเบิ่งทางหนึ่งอยู่ทางหนึ่ง สาวแก้ม มากับพี่ทึนถึก ถึงแต่งหน้าให้น้องตีทึนถึก ป๊าดมึงคือเก่งแท้ เออ
ใหญ่ไปน้ำตาลผู้ละคนสอง
เออซอยกันนั่นล่ะ พี่เหมียวใครน่ะ
น้องมาใหม่
ใส่เบิ่งกันหนาโอ้พี่คือบ่เคยเห็นลูกมาใส่
ใหม่ล่าสุด
ฮะ พี่คือจือบ่ได้วะ ไม่สักหลังมาพี่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไงพี่ก็เลยไม่จือไง น้องยังก่อนนั่น น้องยังก็ลูก น้องอิม น้องคิม พวกคุณไว้อุบลเตะ อำเภอหยัง บอหนูอยู่เป็นอยู่เป็นคนบ้านไหนอำเภออะไร ศรีเมืองใหม่บ้านจางสาวบิวเตะ สาวบิวจีดบ่
อะคิมคิม
นี่ค่ะ
จะเตยเพลงอะไร บัวรักสีดำบอก
แต่จ้า
เสียง
ไอ้ว่าหลายใจใช่ไหมโอเค understand
แม่หนูเต้ยเพลงนี้นะ
นี่น้องโอม
<laughs>
แค่เอียนนะค่าหนึ่งบทเพลง
คักเนาะแม่เรา เฮ้ย
พี่โมคำคูณ
แก้มสีให้ผม
เอาเป็นผู้จัดการคำ
ผู้ใดเปิดเพลงลิขสิทธิ์
พี่โมเลยมาเปลี่ยนกัน
มาสอนน้องแก้มนะครับ
พี่โมเชื่อไหมว่า ไม่เขาทำของมันไม่ดีมันก็เลยรอด นี่ติดเมื่อเมื่อรอบเมื่อตะกี้ใช่ไหม
พีทเอาคอด้วยนะ
เป็นเดือนจนยาวออกมาครึ่งหนึ่งเลย
สาวขิมอีกสาวหนึ่งคือบ่มาว่ะ
เอาคอน้ำเด้อ
ไม่ถ่ายลง
อีกสาวหนึ่งคือบ่มา
เอง
สาวใดแม่
ใครคลิปอยู่บอก
สาวใดแม่
ฝากบอก
สาวใด
ผู้ที่ออดิชั่นผ่านเด้อวันที่สี่เนี่ยเข้ามาเหมือดแน่สิได้ครับ
วันที่สี่ใดสี่สี่ฮอดนี่เตะ
สี่กรกฎา
เออได้ยินบ่
เดี๋ยวพอโจพอโจแล้วสิประกาศอีกรอบกับฝากฝากจ้องพี่เปาไปนั่ม
เออ เออ
วันที่สี่คนไหนที่ออดิชั่นผ่านไม่ว่าลำเพลินโชว์หรือเพชรบ้านแพงให้เข้ามาโดมด้วย
ก็มา จริงๆก็อยากให้มาตอนนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าบางคน
มามามาฝึกงานก่อนเนาะ
บางคนเขาติดธุระเข้ามาไม่ได้เขาแจ้งมาอยู่แต่ว่าวันที่สี่คือต้องมาทุกคนเพราะว่าพี่โจ
เออ จริง ติดธุระอะไรก็ต้องมาเป็นมือสำคัญ
วันที่สี่วันสำคัญคือวันวันที่จะคัด
ปฐมนิเทศเลย
ปฐมนิเทศวันจะ วันจะรู้ดำรู้แดงว่าเธอจะได้อยู่วงไหนวงหนึ่งหรือวงสอง
ใครจะอยู่ที่ไหน เพราะว่าคนที่มามาที่เนี่ยก็คือยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ไหนยังไม่แน่ชัด
ใช่ คือพี่โจเอามาฝึกงานช่วงท้ายฤดูกาลนะคะ
เอามาอ่าช่วยฤดูกาลว่าผู้ใดสิเหมาะกับวงหนึ่งหรือวงสอง
ค่ะ มานะคะฝากจากช่องพี่เปาเดี๋ยวพี่โจจะโพสต์อีกรอบหนึ่งนะคะ
แมน อ่า แต่ละคนการใช้งานไม่เหมือนกันนะฮะก็ จะแตกต่างกันไปเอามาฝึกงานก็สิได้รู้ว่า เหมาะกับตรงไหนมากกว่ากันนะฮะทุกคน นะฮะ แล้วก็น้องๆที่มาอยู่ที่วงนี้ก็ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่วงสองทุกคนนะฮะก็จะมีวงหนึ่งวงสองสะสมปะปนกันไป นะครับ ยังฟ้าใส
มาแอมแปะลิฟค่ะ
ดูดูดูเบอร์ลิฟต์แล้วอีหลาไว้ซื้อตัวลูก ดูเบอร์ลิฟต์มันแล้วก็ไปซื้อไว้ อยู่อันเนี้ยวัดสันมี
ซุมื้อนี้ให้เลาหัด
ตอนนี้ ไม่ไม่ตอนนี้ลดราคาร้อยแปดสิบแปดบาท ถูกมาก
จะมาชมพู่จ๋าไปไหม
มันจ๋าอยู่แต่ว่ามันไม่เด่น มันไม่จ๋ามากลูกมันอ่อน มันอ่อน แต่มันมันมันอ่อนไปไง สีแดงจะสวยกว่าดิ
เออ นั่นล่ะสวย
อันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้สาวเพิงนะฮะสาวเพิง พี่เออกำลังเนรมิตหน้าให้นะฮะ อันนี้สาวโลโก้มาเนี่ยเม็ดไห้
ชมพู่หวานแหววแท้อะ
เออ คิดไม่ออกก็ยกมวยเอ้ยยังก่อนยกรวบไปเลย รวบตึงไปเลย อันนี้ผมแท้วะนี่ลูก
จ้า
มันคือแห้งแท้อ๋อใส่สเปรย์บ่
เจโนต
อ๋อเจนอทรมานเกษา
แม่นค่ะ
นี่เป็นสาวจีนีจ๋าทุกคนเลยรวบตึง ลูกสาวแม่โนต้องรวบตึงเท่านั้น
แม่นค่ะ
แต่รวบตึงก็ผ่านอยู่เพราะหน้าได้หน้าสวย
แต่มาสร้างบ่ค่อยผ่าน
แม่สวัสดีครับ สาวนี่นาโอ้แมน
นี่นี่จ้ะ
สาวนี่นี่วินอนหนูกันเลย อ๋อใช้ผงวิเศษนี่เอง
ใช่ค่ะ
อ๋อฟงฟุ้งฟิง พี่ใส่อยุบแบบพี่สาผมพี่ซังมันเหนียวหัวว่ะ แต่พี่พี่กัน
มันบ่เหนียวมันก็เฮ็ดยาก
บอนี่มันมันฟูดีเลยมันเห็นผมทรงอยู่ทรงดีแล้วก็แข็งดี
ผมมันยืด
เขาแถมมาให้กับสเปรย์ก็เลยได้ใส่ เขาแถมมา เขาหลอกล่อเด้เขาแถมมานี่เขาสิแถมมาแบบทดลองใส่แต่ว่าหลอกล่อเอาไปซื้อ มันใส่ดีเด้ต้องไปซื้อนั่นแหละ ใครที่แบบว่าผมผมแบบบักกล้องอะไปจะเอามาใส่พอผมมันเป็นผมตรง
ผมตรงผมมืน
ผมมันอันมันเฮ็ดผมยาก นี่ต้องยีให้หยองๆก่อนนะครับทุกคน มันจะได้ดูมี อ่าดู volume
จะได้อยู่ทรมานดี
มีแต่เป็น volume
สามารถเอาไว้สองวันก็ไม่พัง
อังซีก็ เวลาใส่ชุดรำก็ใส่มงไปเลยจบ แล้วก็ตั้งโกะได้เลยเนาะ ม้วนขึ้นม้วนปลายผมขึ้นเราตั้งโกะได้เลย ง่ายๆ เราเป็นหมอลำเรามีเวลาเราตั้งโกะไปเลยสวยๆ นี่ครับบรรยากาศอ่าใต้เวทีนะฮะลูกแย้งลูกเต้าแต่งหน้าเอาอีนี่กับมาออดิชั่นไม่แต่สูมาออดิชั่นไม่ติเนี่ยเขาก็ได้มาแต่งหน้ากันสะออนสาวลูกสาวบิวตี้
เอื่อยแล้วว่าสิเตยเพลงอันนั้นกระเทยประท้วง
โอเคเลยให้กับเฮงกับเทเลนไม่ก็ได้ของแพรวพราว
เอื่อยแล้วมาซ้อมแต่กระเทยประท้วงมา
กระเทยแลนไหมโอ้ครู่ไกลแล้วกับไล่โสดต่อ
ใช่ครับ
แม่มือนี้เป็นมือมันไทยคลิป
เออไทยเนี่ยพี่
<laughs> ว่าก็เอาอันนี้คลิปที่สี่เด้เด้
จวดเอาโลด
เออ
มีเวลาเดี๋ยวนะไทย
โอ้ยเบิ่งแม่แม่หอมแล้วแต่งหน้าแบบว่าจัดเต็มทุกมือคนคน
แม่รับเบาๆได้ในมือนี้
ไม่น้องๆน้องๆมาใหม่ต้องมาเรียนแต่งหน้ากับพี่หอมนะ
แม่
ดูคิ้ว
เรียนต้องเรียนแต่งหน้าแล้วต้องต้องเรียนวิธี
วันนี้ลบหน้า
วิธีสุบอวิธีสุกก่อภัยพร้อม
เยี่ยง อะ
วิธีสุกก่อภัยวิธีสุกก่อกล้วย หาบ่ ก็ต้องแบบว่า
กุ๊กใจก็หาว่าไปจีบทัวร์เนาะ
นี่ แต่ว่าถ้าใครอยากว่าพิสูจน์ความจริงพิสูจน์แบบว่าแบบอยากเห็นของจริงของแท้น่ะต้องว่าพิสูจน์วันที่หาที่หกกรกฎาคมก็คืองานผับปลาอีก
เออ เออ เออเออ เออ
รับเชิญโดยเจ๊หอมค่ะ
เอาเจ๊หอมกับไปเตะ
แมนค่ะ
เลิศ
เจ๊หอมว่าไปว่าเป็นงานดอก เพราะว่าเบ้าแล้วคันบ่ไปคือบ่มีผู้ใดวานแห่เด้ไป
เอาเจ้าว่า
ต้องไปที่สองที่สามเลยไปเนี่ยผู้วานแห่เขากินได้เลย
เออ โอ๊ย
ยากป่ะ
ว่าไปอีกล่ะ
บ่ไปผู้ใดสิขาหมูเนาะ
เออแบงค์ร้อยพรุ่งนี้จะไปกินนี่นะอยากไปกินยำอ่าเจ๊แพรพรุ่งนี้
เอาจะว่าออกไปเลยบอกขึ้นนี่
ไม่
นอนไหนอ่ะ
นอนแถวนี้ก่อน
เอาเหรอจองกี่โมง
ก็
แต่เก้าโมง
ก็นัดเจ๊แพรไว้สิบโมงเขาเปิดร้านถ้าไปสายกว่านั้นไม่ได้กินค่ะ
เบิ้งเบิ้งหองไป
ฮะ
ได้หองไป
ห้องแถวดีเดย์สามร้อยแปดสิบ
ได้หรอบอก
แม่ต้องไปจองแม่ต้องไปจองก่อนนะแม่
จองตอน ไม่ต้องไม่ต้องจองได้รัตนพาร์ทเมนต์เนี่ยกกมสิบสิบเก้า
เขาจะออกไปพร้อมกันด้วยสัตว์
แมน
แม่ต้องจองนะแม่
เขานอนอยู่เขาก็ตื่นก่อนสิบโมงครับไปตื่นจากแปดโมงก็ได้พอเขานอนกลางคืนอยู่แล้วบอ
ไม่แน่ใจแม่จะนอนเหรอแม่
ฮะ
ไม่แน่ใจแม่จะนอนเหรอ
เอาสิเป็นอย่างเขาก็อยู่ในรถอยู่แล้วแม่ว่าสัตว์ไปเที่ยงไม่ได้กินวันหยุดเดย์มืออื่น
วันเสาร์พร้อม
วันเสาร์ใช่
ก็รอคิวยาว
ต้องไปก่อนไปสิบโมงไปรอร้านเปิดกินแล้วเราก็ไปหนางานเลยก็ไปนอนแถวหนางานเอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สักนี้ครับ